อีกประเด็นหนึ่งค่ะ
ได้
อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องของการเมืองแถมนิดนึงนะคะ ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนี้แบ่งออกเป็นกี่จุดคะ
ครับ
จากวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ก็หลักๆแล้วนะครับก็จะมี สี่จุดหลัก นะครับ
ค่ะ
แรกก็บริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา
ค่ะ
ครับบริเวณแยกคอกวัวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มคณะราษฎร นะครับนำโดยไม้ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทนายอานนท์นะครับแล้วก็กลุ่มแกนนำต่างๆมาทำ ร่วมกิจกรรมรำลึก นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนาที่บริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาที่แยกคอกวัวเริ่มตั้งแต่ห้า
ค่ะ
ตีห้าของวันนี้
อืม
นะครับแล้วก็ประมาณสักสิบโมงก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่ม นะครับ
ค่ะ
กลุ่มนนทบุรีนะครับมารวมตัวที่แมคโดนัลล์ นะครับแล้วก็จากนั้นก็รวมตัวกับกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่รวมตัวที่อนุสรณ์สถานนะครับและจากนั้นก็เคลื่อนตัวนะครับ
ค่ะ
มุ่งไปยังรัฐสภา
ค่ะ
ครับ ครับใช้ถนนราชดำเนินนะครับมุ่งหน้าทางหลานหลวงออกปุรุพงศ์นะครับเข้าพระรามหกเข้าบดิพัทธ์แล้วก็เข้าถนนทหารแล้วก็ไปแยกเกียรติกายซึ่งขณะนี้เนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยถึงบริเวณ ด้านข้างรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ
นะครับก็ยังมีอีกสองกลุ่ม นะครับคือกลุ่มของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับไทยไม่ทนนะครับซึ่ง
ค่ะ
นัดหมายช่วงบ่ายในวันนี้บริเวณสะพานผ่านฟ้านะครับแล้วก็กลุ่มของทนายนกเขานะครับ
ค่ะ
บริเวณแยกอุรุพงศ์เพื่อมุ่งหน้ามาบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล นะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับช่วงเย็นนี้ นะครับ ที่บริเวณสกายวอล์ก นะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มคณะราษฎรที่ อยู่หน้า รัฐสภา นะครับหลังทำกิจกรรมเสร็จที่รัฐสภาแล้วก็คงจะเคลื่อนตัวไป บริเวณสกายวอล์กครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีการเตรียมพร้อมรับมือยังไง โดยเฉพาะมีบางกลุ่มบางส่วนที่เขาบอกว่าจะต้องมีการปักหลักพักค้างเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนช่วงนี้เป็นช่วงที่กรุงเทพมหานคร นะครับเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด นะครับอยู่ในระดับที่ น่าหวั่นใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกัน ช่วยกันฟันฝ่าเรื่องโควิดนี้ไปก่อนดีกว่า
อืม
นะครับเราได้ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยกิจกรรมต่างๆเนี่ยเลื่อนไปก่อนได้ไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ภาวะวิกฤตกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับสังเกตดูว่าเมื่อวานเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งประเทศเนี่ยห้าสิบเอ็ดราย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ยังสี่สิบกว่า นะครับและคงมีเสียชีวิตเนี่ยในระดับ
อืม
สามสิบถึงห้าสิบ อยู่กับทุกวัน
ค่ะ
นะครับนอกจากตัวท่านจะต้องเอ่อรักษา ตัวท่านเพื่อไม่ให้ติดโควิดไม่เอาโควิดไปติดครอบครัวนะครับไม่แบบแพร่กระจาย นะครับเพื่อเพิ่มความเสี่ยงให้แก่สังคมส่วนรวมแล้วการรวมตัวกัน นะครับชุมนุมทางการเมืองในช่วงนี้ยังเป็นความผิด ตามพรกฉุกเฉินนะครับพรบควบคุมโรคและมีความผิดอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีการมาชุมนุมเนี่ยนอกจากจะมีความเสี่ยง อันตรายจากการแพร่ระบาดเชื้อโรคแล้วเนี่ยยังผิดกฎหมายด้วย นะครับถ้า
ค่ะ อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ในช่วงนี้อยากจะให้หลีกเลี่ยงไปซะก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างแกนนำบางท่านนี่มีเรื่องของการขอเงื่อนไขของการประกันตัวด้วยการมาร่วมชุมนุมนั้นจะเข้าข่ายเสี่ยงในการทำผิดกฎหมาย หรือว่าต้องถอนประกันไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับ แกนนำหลายคนทราบตัวเองดีอยู่แล้วว่าได้รับประกันตัวมาบางคนได้รับประกันตัวมาชั้นพนักงานสอบสวน นะครับบางคนได้รับการประกันตัวชั้นศาล
ค่ะ
นะครับซึ่ง หลายท่านนะครับมีเงื่อนไขในการให้ประกันตัว นะครับในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแต่ละท่านจะทราบดีว่าเงื่อนไขของท่านเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งหลีกเลี่ยงนะครับการจะทำผิด ตามเงื่อนไขที่ได้รับการประกันตัว
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าท่านทำ กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่ผิดเงื่อนไขในการให้ประกันตัวนะครับ พนักงานสอบสวนคงจะต้องดำเนินการร้องขอต่อศาล เพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ค่ะ อ่า นะคะ วันนี้เรา